กด subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดทุก อี พี จ้า
อันนี้แนะนำเลยครับร้านนี้ครับ
อร่อยนะคะ
บังออนเมี่ยงปลาเผานะครับ ได้สุขภาพเลยครับ แล้วก็สบายท้องนะครับ ชอบรสจัดๆก็เมี่ยงเลยครับ นะครับ
โอเค
ชอบรสจัดๆลาบเลยครับ ชอบรสเบาๆก็เมี่ยงเลยครับ น้ำจิ้มมีหลากหลายนะครับ มีทั้งเปรี้ยวทั้งหวานนะครับซีฟู้ดมีหมดเลยนะครับ คัดผักสดๆจากสวนมาให้เลยครับผม
โอเค
เชิญครับเทศกาลอาหารพิษณุโลกสงกรานต์ครับ
วันนี้นะคะมาแวะร้านน้ำผึ้งผสมมะนาวนะคะ นี่ ชงใหม่ๆสดๆเลยนะคะ หวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆนะคะ มาทานกันได้นะคะ งานมหกรรมอาหารนะคะสวนชมน่านจังหวัดพิษณุโลกนะคะ สำหรับของเล่นนะจ๊ะ ของเล่นต้องมาร้านนี้เลยนะคะ
จ้า
<laughs> ของเล่นแล้วก็น้ำหอมนะคะ น้ำหอมดีว่านะคะร้อยเดียวนะคะนี่นะคะ อันนี้อยู่ทางหน้าอะไรวะพี่เฉลิมขวัญเหรอ
หน้าเฉลิมขวัญนะ
อยู่หน้าเฉลิมขวัญนะคะ
จ้ะ
จะมาพบกับพี่ดอนนะคะ ขายของเล่น
ครับ
แนะนำหน่อยค่ะ แนะนำน้ำหอมหน่อย
อ๋อตอนนี้ก็มีน้ำหอมนะฮะกลิ่นพลอยมิดไนท์มอทิโนซากุระโปรแบ็กโปรสปอร์ตแชปจ้า ขอเชิญมาได้นะหน้าเฉลิมขวัญนะครับผม
นี่เป็นไง
ขอบคุณมากครับ
แล้ว
ขอบคุณครับ
แล้วก็ของเล่นนะคะนี่ ของเล่นเยอะมากนะคะ น้องๆหนูๆนะคะ ตรงมาหน้าเฉลิมขวัญได้เลย นี่นะคะ
เอาใน ยูทูบ นายกถ่าย ยูทูบ ให้ร้านเขาหน่อยโปรโมทให้เขาหน่อย โอ้โห เอาเอามามาโฆษณาสินค้าหน่อย
กางเกงสวยๆจ้า ร้อยเดียวนะคะ หน้าแคทเทเลคอมค่ะ
หน้าอะไรนะคะ
แคทค่ะ
หน้าแคทเทเลคอมนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็น food truck ขายขนมคุกกี้เลยนะคะ อ่า โซนนี้ก็จะเป็น food truck เลยจ้า มีคุกกี้ มีน้ำปั่นนะ น้ำปั่น อันนี้ก็จะมีเป็นขายกีตาร์นะจ๊ะ ขายของเล่นนะคะ อ่า เข็นเข็นเข็นแล้วก็มันจะ บินนะคะ ของเล่น โซนนี้นะจ๊ะเสื้อผ้าวัยรุ่นเลยนะจ๊ะวัยรุ่นวัยโจวัยจ๊าบมาโซนนี้เลย
ถ่ายได้ไหมคะน่ะ
กางเกงขาสั้นนะคะวินเทจวินทัวร์นะคะพิโลกยันยนทัวร์มีนะ มาได้นะจ๊ะงานมหกรรมอาหารนะจ๊ะ บริเวณที่ต้อมถ่ายให้ดูเนี่ยนะคะเรียกว่าสวนชมน่านนะ บาร์บีคิวนะจ๊ะร้านนี้บาร์บีคิวเลย น่าทานมากนะคะ โซนนี้จะเป็นเสื้อยืดเอ้ยเสื้อยืดว่ะเสื้อยืดนะจ๊ะเสื้อยืดเขาบอกว่าเสื้อยืดร้านนี้สวยมากนะจ๊ะ แล้วก็โซนนี้โซนฝั่งซ้ายนะคะจะเป็นของกินทั้งหมดเลยฝั่งขวาจะเป็นของใช้จะเป็นเสื้อผ้าหน้ากากโทรศัพท์ต้มหูนะคะ อ่าอันนี้เดี๋ยวเรามาถ่ายของกินก่อนโอ้ของกินหลากหลายมากมายเยอะแยะแต่แป๊ะไก่ย่างนะคะอันนี้ก็จะเป็นร้านข้าวแกงนะจ๊ะ ใครหิวก็มาทางด้านอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพิพิธภัณฑ์แพนะคะ จะมีร้านข้าวแกงบริการนะคะ และสำหรับโซนทางด้านนี้นะจ๊ะด้านนี้จะเป็นขนมเขาเรียกว่าขนมโบราณนะจ๊ะจะมีทั้งขนมบ้าบิ่นนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำแป้งมะพร้าวสดๆหอมๆเลยมีขนมโป้งเหน่งขนม ขนมเบื้องนะเนี่ยเนี่ยโซนเนี้ยจะเป็นของโบราณแบบเก่าแก่เลยขนมเบื้องขนมกงขนม บัว ที่แบบแปลกๆที่แบบสมัยก่อนที่เราเคยรับประทานนะคะ มาโซนนี้ได้เลยนะคะจะเป็นซุ้มไม้ไผ่ทั้งหมดเลยนี่เรียกแป้งจี่นะคะแป้งจี่แป้งจี่เขาก็จะเอาแป้งนะคะไปจี่กับเตาร้อนๆนะคะ ชุบไข่ด้วยนะ อันนี้เรียกว่าข้าวเปิบนะคะข้าวเปิบนะคะ อ่า ลูกชิ้นทอดเอ่ยอะไรเอ่ยโอ้ยเยอะมากมายนะจ๊ะ ใครอยากกินแบบของที่แบบหลากหลายชนิดนะมาเที่ยวได้เลย พ่อค้าแม่ค้าโซนนี้ก็จะแต่งตัวแบบไทยย้อนยุคนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นขนมต้มขนมแตงขนมกล้วยขนม อ่าอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะขนมเบื้องนะคะขนมเบื้องโบราณนะคะ มีข้าวเกรียบว่าวด้วยข้าวเกรียบว่าวนะคะกุ้งอบวุ้นเส้นจ้า หม้อแบบเรียงกันหลายหม้อเลยนะคะสำหรับกุ้งอบวุ้นเส้น อันนี้เขาเรียกว่าปลาไข่นะคะปลาไข่คือว่าเขาก็จะเอานะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปลาแล้วก็มาชุบแป้งแล้วก็ทอดนะคะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแซ่บมาก สำหรับร้านนี้นะคะ ใครที่มาสวนชนน่านนะคะ มางานมหกรรมอาหารนะคะ จะเจอร้านนี้ทุก ทุกเทศกาลเลย เรียกว่าร้านลูกชิ้นตุ๊กอมรินทร์นะคะ ถ้ายิ่งช่วงหัวค่ำนะคะ คนจะต่อแถวเยอะมากนะคะ ลูกชิ้นเขาจะเป็นลูกชิ้นหมูนะคะ แล้วก็เอา ไปชุบน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็เอามาปิ้งร้อนๆนะคะ ขอบอกว่าอร่อยมาก อันนี้เป็นไดฟุกุจ้า ปั้นใหม่ๆสดๆเลยนะคะ ไดฟุกุนะคะ อ่า ไดฟุกุเขาก็จะมีไส้ใบเตยทุเรียน มันม่วงชาเขียวช็อกโกแลตไส้เผือกนะคะนี่ น่าทานมากมายก่ายกอง แล้วตอนนี้นะคะ เราซื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ
ห่อหมกไข่แมงดา
ห่อหมกไข่แมงดาไส้ย่างนะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวตายาย อันนี้เป็นทอดมันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปชิมที่บ้านก่อนนะคะ อ่า หลังจากที่ทุกคน เข้ามาดูวิดีโอเพจกินเที่ยวกับต้อมพามา งานมหกรรมอาหารและสงกรานต์จังหวัดพิษณุโลกเรียบร้อยแล้วนะคะ รบกวนทุกคนกดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามเพจ กินเที่ยวกับต้อมให้ต้อมด้วยนะ ขอบคุณมากจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย